สวัสดีครับ เพื่อนกัลยาณมิตรของช่องพ่อครัวพาทัวร์พาทำนะครับ วันนี้อยู่ในโหมดของการพาทัวร์นะครับ วันนี้พามาทัวร์ไร่กระเทียม ของอ่า อเมริกานะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมืองโมเดสโตที่เดี๋ยว มือกล้องนะครับ pan ไปให้ดูหน่อย ว่าไร่กระเทียมนะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับที่มาหากระเทียม กระเทียมนี่นี่ แกบอกว่าเนี่ยของฟรีนะครับ มีคนเขาปลูกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มาถึงก็มาเก็บเอาอย่างเดียวเลยนะครับ วันนี้ก็เลยลองมานะครับ มา มามาลองมาดูว่าวิถีชีวิตของคนที่เนี่ยอของฟรีก็มีนะในอเมริกานะครับ ก็เป็นมหากระเทียมนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้หานะครับ ก็จะมีถังแบบนี้นะครับ จะมีถังแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาใช้อันนี้ของเบนนี่ก็หาไปได้ถังหนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็วิธีการหาก็อุปกรณ์อันนึงก็ต้องมีค้อนนะครับ มีค้อนถ้าไม่มีค้อนก็ต้องมีเสียม เพราะว่าดินที่เนี่ยมันจะมันเป็นดินแห้งแล้วนะครับ มันจะแข็งนิดนึง แต่ว่ามันเป็นดินร่วนซุย คือพอเวลาเราตีอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะแตกออกมา แล้วก็เทียมมันก็อยู่อย่างนี้ นะครับ ส่วนวิธีหานะครับ วิธีหาจริงแล้วเบนนี่ก็เพิ่งมาหาครั้งแรกนะครับ แต่ก็เพิ่งมาค้นพบวิธีว่าถ้าเราหากระเทียมนะครับ เราต้องหาไปตามร่องอย่างนี้นะครับ เราหาไปตามร่อง ถ้าเราเดินหาไปทั่วมันก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเราหาไปตามร่องเนี้ยเราจะเจอ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยเวลาที่เวลาที่เขาเก็บกระเทียมเนี่ยที่เนี่ยเขาจะใช้รถไถขึ้นมา พอไถปุ๊บ กระเทียมบางส่วนมันพลิกกลับลงไปใต้ดิน แล้วมันก็ถมไว้ ซึ่งเขาก็ไม่เห็น นะครับ พอเขาไม่เห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็คิดว่ามันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าคนเอเชียเราเนี่ยรู้วิธีหากิน รู้วิธีวิธีทำมาหากินนะครับ ก็พอมาถึงอย่างเงี้ยเนี่ยก็เห็นไหมครับเนี่ยเอาค้อนตีเอาอย่างเงี้ยเนี่ยหัวเล็กๆเนี่ยจะแข็ง แต่หัวใหญ่ๆก็มีนะครับ คือพอเวลารถมันไถกลบไปปุ๊บเนี่ยมันเขาไม่เห็นแล้วไง แต่ว่าเราก็ต้องมาเราก็ต้องมาหาแค่เอาแบบนี้แหละ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำมาหากินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันหมกดินอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอพอเวลาเราที่ออกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะเห็นแล้วทันทีเลยเนี่ย เนี่ยหัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย แกก็เลย อ่าพี่ทเมฆก็เลยบอกว่าเนี่ยมึงไม่ต้องมามึงไม่ต้องมาซื้อกินหรอกไปเอาที่ไร่นู่นเขาว่าเขาไปเก็บกันนะครับ เราก็จะหาไปอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เวลานั้นมันไอ้ดินมันถมอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราหาเราก็จะเดินหาตามร่องไปเรื่อยๆเนี่ยพอเราแคะขึ้นมาเงี้ยเราจะเห็น เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเวลาค้อนอ่ะเวลาค้อนใช้ทุบเนี่ยทุบเอาอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็จะสะดวกสบายมากเลย อืมเห็นไหมเนี่ย อันเนี้ยมันดินมันกลบอยู่แต่ว่าอันนี้หัวเล็กนิดนึงแต่ว่าขุดมันขึ้นมาแล้วก็เอามันหน่อยก็แล้วกัน <laughs> นะครับอ่าอันนี้ก็เป็น อ่าเป็นการหากระเทียมกินนะครับเนี่ยกระเทียม เนี่ยนะครับ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าหาตามร่องนะครับหาตามร่องแต่ถ้าจะหาตามที่แบบที่เขาเอารถ อ่ารถที่ตักออกไปแล้วเนี่ยคือเขาจะ แหวก เขาเรียกว่าแหวกร่องมันก่อน นะครับแหวกร่องมันแล้วเขาก็แล้วมันก็จะมาถมอยู่อย่างนี้ นะครับจะเห็นว่าใบมันมาถมอยู่อย่างเงี้ยถ้าใบมันมาถมอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเราเราเลือกเปิดออกมาอย่างเงี้ยนะครับเราก็เห็นแล้วเนี่ย เพราะว่าบางหัวมันก็หลุดขึ้นมาไงเนี่ยอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะครับ เพราะบางหัวมันบางหัวมันหลุดขึ้นมาแล้วมันติดอยู่ในพงยงพงหญ้าเงี้ยเขาเขาไอไอเจ้าของฟาร์มน่ะเขาไม่มาไม้เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้หรอกเนี่ย เขาก็จะเอาแต่ที่เอาได้ เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้หาวิธีที่สองนะครับวิธีที่สองที่หาถ้าเราหามาแล้ว เนี่ย แล้วก็จะเขี่ยหาไปเนี่ย นะครับ จริงๆแล้วถ้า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 ไม่ไม้เดินหาเฉยๆก็ได้นะครับหัวมันก็ เนี่ยนะครับเนี่ยพอเราเขี่ยเราเขี่ยพรวนดินขึ้นมามันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเหมือนที่บอกว่าถ้าที่เขาไถกลบไปแล้วอ่ะมันจะอยู่อย่างนี้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็เอาค้อนตีเอา นี่ก็ออกมาละ เนี่ย เห็นไหมครับที่มันไถกลบนี่เนี่ยที่ที่ที่เบนนี่บอกว่าดินมันฝังกลบอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย แล้วก็ตีเอา เห็นไหม หน้าหัวเกือบใหญ่เท่าหน้าคน <laughs> เบนนี่เลยเนี่ยเห็นไหม <laughs> เออ อ่านะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการทำมาหากินของอ่าชีวิตของคนไทยคนหนึ่งนะครับที่ อ่าหนีจากเมืองไทยมานะครับ เพราะว่า ไม่ถูกกับลุงนะครับ ลุงแกไล่หนีมานะครับ ลุงแกไล่หนีมาก็เลยมานี่ใช่ นะครับโอ้เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเจออีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่บอกว่าเวลาเขาไถเขาไถขึ้นไปปุ๊บเนี่ยแล้วดินมันจะกลบอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเรางัดขึ้นมา เราก็จะเห็นหัวกระเทียม นี่นะครับ อันนี้กระเทียมนะครับไม่ใช่กระเทย <laughs> เนี่ยกระเทียมเห็นไหมเนี่ย <laughs> ดินก้อนขี้ไถ
กระเทียมไม่ใช่ไม่ใช่กัญชา
ก้อน <laughs> ก้อนขี้ไถก้อนนึงเนี่ยไม่ได้บูลลี่นะไม่ได้บูลลี่นะครับอ่าแบบว่าเราตลกตลกเฉยๆเนาะอ่าเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยพอเวลาเขาไถกลบขึ้นมาเนี่ย อ่าก้อนขี้ไถก้อนนึงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีเนี่ยเมื่อกี้เอาไปหนึ่งหัวเนี่ยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเห็นไหมเกือบสิบเกือบสิบหัวละเฉพาะที่เดียวเนี่ยเราไม่ต้องไปเดินนะครับที่หา แต่ถ้าใครจะเดินไม่จะประสงค์จะเดินเก็บเอาก็ได้ ถ้าเขาไม่มีอุปกรณ์อ่าไม่มีค้อนไม่มีเสียมมาครับเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วเราก็ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมก้อนขี้ไถแต่ละก้อนเนี่ยมันจะมีกระเทียม กระเทียมติดอยู่ เนี่ยเราก็แกะเอาอย่างนี้ ตีเอาอย่างนี้ เนี่ยดินดินที่นี่มันเป็นดินร่วนนะครับ เป็นดินเป็นดินร่วน ซุยนะครับ พอเราตีเอาอย่างเงี้ยเราก็ เก็บได้แล้วเห็นไหม เนี่ย อันนี้วิถีชีวิตของคนที่ไม่ย่อท้อต่อการทำมาหากินนะครับ อย่างเบนนี่เนี่ยเบนนี่ก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยใช่ไหมครับ เป็นคนยากจนด้วยซ้ำแต่ว่าเราก็ต้องทำมาหากินของเรา เราก็นะครับมีอันวิธีไหนที่มันจะ save อ่า save ค่าใช้จ่ายเราได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เก็บเงินเก็บทองไว้ นะครับ จะทำอะไรในอนาคตก็จะได้ทำนะครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เบนนี่หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบนนี่ในการต่อสู้ชีวิตในอเมริกานะครับครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ